ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และอีกหนึ่งช่องทางการติดต่อ ไลน์ แอด INBLACK เติมเกม ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับโอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบด้วยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ กันเหมือนเดิมนะครับ ก็คลิปนี้นะครับมาทำการประกาศข่าวสารของตัวเกมนะครับได้มีการอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมมานะครับ ก็เป็นการยืนยันการเปิดอัปเดตคร่าวๆนะครับ ก็มีอะไรกันบ้างเรามาทำการรับชมในคลิปนี้เลยกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็มาทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจหน่อยนะครับ มาเริ่มรับชมกันเลยทุกคนก็สำหรับข่าวสารล่าสุดนะครับ เป็นเพจของ eFootball ทุกคนหรือว่า eFootball Official นะครับ ก็เป็นสื่อทางการหรือ Facebook ทางการของ eFootball นะครับ ก็ได้มีการโพสต์ข่าวสารมาประมาณนี้นะครับ ได้มีการอัปเดตเพิ่มเติมมานะครับ เกี่ยวกับการเปิดอัปเดตนะทุกคนหรือว่าการเปิดให้เล่นของตัวเกมนะครับ มีการโพสต์ระบุมาก็คือทางฝั่ง mobile นะครับ จะเปิดให้เล่นวันที่ ห้าทุกคนหรือว่าวันนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ทางฝั่งของคอนโซลทุกคนเปิดให้เล่นวันที่ หก นะครับ ก็เป็นการปล่อยอัปเดตคร่าวๆทุกคนก็ทั้งฝั่งของคอนโซลนะครับ จะเปิดให้เล่นโหมดของ Title Match คนหรือว่าโหมดที่เป็นรูปภาพของบูโน่อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ทางฝั่งมือถือคาดว่าน่าจะยังเล่นไม่ได้นะครับ ก็คืออาจจะเปิดให้เล่นในส่วนของวันนี้นั่นเองนะครับสำหรับโหมดของ Title Match ทางฝั่งมือถือนะครับ แต่ว่าย้ำนะครับว่าตัวเกมนะครับยังเปิดให้เข้าไปเล่นอย่างเป็นทางการไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวเกมนะครับทุกคนจะเปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการก็คือวันที่ เจ็ด หรือว่าวันพฤหัสนั่นเองนะครับ ก็คาดว่าวันนี้วันที่ ห้า นะครับ อาจจะเปิดให้เล่นแค่โหมดของ Title Match นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูข่าวสารเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ ว่าจะมีการเปิดให้เล่นในรูปแบบไหนนะครับ แต่ว่าตัวเกมนะครับ ได้มีการโพสต์มาประมาณนี้เลยนะครับ ว่าจะมีการปล่อยอัปเดตวันที่ ห้า นั่นเองนะครับ และก็ข่าวสารเพิ่มเติมที่เราจะต้องการเตรียมตัวคนก็คือในส่วนของการเตรียมโทรศัพท์มือถือนะครับ หรือว่าการเตรียมพื้นที่ในโทรศัพท์มือถือนะครับ เพราะว่ามันมีการระบุมานะครับว่าต้องใช้พื้นที่ สองจุดสี่ จิกะไบต์นั่นเองนะครับ นี่เหลือทุกคนก็มีการระบุมานะครับว่าเราต้องเตรียมพื้นที่ประมาณ สองจุดสี่ จิกะไบต์นะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปเคลียร์พื้นที่กันด้วยเลยกันนะครับ เมื่อเกมเปิดมาให้อัปเดตนะครับ เราก็จะได้ทำการอัปเดตแล้วก็เข้าเล่นได้เลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาไปลบอะไรนู่นนี่นะครับ ก็อย่าลืมเตรียมตัวกันด้วยเลยกันนะครับ หรือว่าคนที่ดูอยู่นะครับ เหลือพื้นที่ในโทรศัพท์มือถือเท่าไหร่กันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ก็มาทำการอัปเดตข่าวสารให้คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการโพสต์ข้อมูลหรือว่าประกาศข้อมูลของตัวเกมนั่นเองนะครับ ก็ย้ำนะครับว่าวันนี้นะครับอาจจะเปิดแค่การอัปเดตเกี่ยวกับโหมดของ Title Match อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งยังไม่เปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการนะครับ หรือว่าหากมีข่าวสารเพิ่มเติมหรือการเปลี่ยนแปลงยังไงก็จะทำการอัปเดตให้ทุกคนทราบกันเหมือนเดิมนะครับ หากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.